สวัสดี สวัสดีกับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน บ่ว่าอีอยู่เบิงอีเบิงอยู่อำเภอใดจังหวัดใดป้าก็ขอทักทายสวัสดีเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็ โอกาสดี แดดออกเนาะมื้อนี้แดดส่องดีให้ป้าเฮ็ด ไม้กวาดแล้วก็ต้องได้เอามา เอ่อตากแดดไว้เนาะมื้อนี้ตากแดดตากดามให้จักหน่อยก่อน เมื่อใดก็บ่มีแดดหายตกฝนตกมาเป็นเดือนๆแล้วพี่น้อง เฮ็ดด้ามก็บ่มีแดด ตาก อัน ลูกค้าก็สั่งอีเอาติ๊กๆแล้วด้ามบ่แห้งเนาะพี่น้อง แห้งแดบ่แดป้าก็ต้องเฮ็ดแล้วก็เอาไปตากแดดไว้เนาะ มื้อนี้ป้าอีมา อ่าเฮ็ดคลิปตอบคำถามตอบ คอมเมนต์ของ เอฟ ซี เนาะที่ว่า พี่น้องทาง ที่เบิ่งอยู่ว่าคอมเมนต์เข้ามาเมื่อคืนนี้ว่า โค้งที่หนึ่งโค้งที่สองแนวใดป้าว่าซั่น มื้อนี้ป้าก็อีมาเฮ็ด อ่าให้เบิ่งอีกใหม่เนาะว่าปลาโค้งที่หนึ่งโค้งที่สองซั่นใดเนาะ ต้องเฮ็ดให้เบิ่งก่อนเนาะเดี๋ยวอันบ่เฮ็ดให้เบิ่งเดี๋ยวพี่น้องอีบ่เบิ่งอีก <laughs> เอา ได้ด้ามมาแล้วเราก็ต้องเอามาโอ๊ย มันฟุ้ง <laughs> เฮ็ดด้ามก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นป้าก็มาเฮ็ดด้ามก่อนเนาะ เอาเซน้ำไว้แล้วก็ ก็มาจับตัวนี้เนาะให้มันอ่อนเนาะพี่น้อง ไม้ก็บ่แห้งปานใด มันบ่มีแดดตากมาเป็นเดือนแล้ว ก็เลย พอแต่สามารถน้อยเดียว แดดละ อีแดดจากตอน ฮอดไปประมาณใดหน้าฝนเนาะเฮาห้ามฟ้าห้ามฝนก็ห้ามบ่ได้ อยู่กับธรรมชาติ ถ้าว่ามันยังบ่อ่อนเราก็มาจักอีกใหม่เนาะจักลืม บ่หันมันอีบ่โค้งเนาะ เฮ็ดคลิปตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มาเมื่อคืนนี้เด้อจ้ะ ว่าโค้งที่หนึ่งโค้งที่สองเฮ็ดแนวใดเฮ็ดจั่งใดเปิดป้ายเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ อืม ที่เฮ็ดให้มันโค้งนั้นมันก็สำคัญอยู่ตรงปลายมันนี้ได้เด้อจ้ะ ถ้าเรา เฮ็ดบ่อ่อนมันก็บ่โค้งเนาะมันก็อีซื่อไปซื่อๆเนาะ ให้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้ว ว่า มีประโยชน์ก็ กดไลค์กดคอมเมนต์ให้ป้าได้เด้อจ้ะ ขอคุณละหนึ่งไลค์ได้เด้อ เชือกป้าก็ต้องมาว่าเนาะ เสียบกันเสียบเฮ็ดไว้กระเบิด สอง อันที่สาม อันที่สามเอาพอปานนี้เนาะ ซ่องว่ากับว่าแค่หนึ่งแบบนี้เนาะ มันบ่หันมันอี บ่ฮอดเนาะ มันก็อีได้เส้นหนึ่งได้จบพอดี นี่ป้าก็มาพาเนาะ เฮ็ดให้เบิ่งทุกขั้นตอนเด้อจ้ะเด้อ สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่เนาะ คนที่เข้ามาเคยเบิ่งแล้วก็เบิ่งอีกได้เนาะจ้ะเนาะ แดดออกมาก็ฮ้อนบ่แดดก็ฮ้อนฮ้อนเอาฮ้อนอม ถุงมือไม่ต้องใส่เนาะถุงมือบ่ใส่ โอ้ต้องจับไว้ก่อนดิล่ะป้ายังบ่ได้ ป้ายังบ่ได้จับเป็นลูกๆไว้เฮียเดี๋ยวป้าจับเป็นลูกๆจับไว้หน่อยเดียวนึงบ่พอเนาะ เดี๋ยวป้าจับไว้เป็นลูกอีกแป๊บนึงกันเด้อจ้ะนี่เราต้องมาจับ ให้มันได้ลักษณะนี้เนาะ ก็วางไว้ ให้ส้นมันเท่าๆกัน ให้ต้นนี้มันเท่าๆกันเนาะ ประมาณนี้เนาะ เฮ้ยอันใส่แว่นตาเก็บคิด มันเหนียวออกสมบ่เห็นหูมันเนี่ย <laughs> เอาแว่นตาออกแล้วบ่ค่อย เห็นชัดก็เลยต้องใส่แว่นตา <laughs> เท้ามาแล้วก็เป็นซะนี้นะเนาะพี่น้องเนาะ เท้ามาแล้วต้องอาศัยแว่นตา เกิดมากระเท้าสุคนเนาะพี่น้อง ยำ เฮาเฮ็ดได้กินได้อยู่เฮาก็ต้องเฮ็ดต้องทำไปเนาะ ดิ้นรนไปตามธรรมชาติของมนุษย์ที่เกิดมา เฮ็ดแล้วมันได้ แลกมาเป็นเงินเฮาก็อยากเฮ็ดเนาะ เฮ็ดแล้วมีคนซื้อ เฮาก็ได้เงินมา แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาต้องลงทุนเนาะพี่น้องลงทุน ป้ากะซื้อเข้มไว้หลาย เฮ็ดอยู่เบิดปีเนาะ เฮ็ดอยู่ทั้งปี ได้จักอันแล้วเนาะพอยี่สิบอันแล้วยัง ถ้าเราจับเป็นโซๆนี้ไว้บ่งามมันออกมามันก็บ่งามเนาะไม่กว้านเนาะ เราต้อง จับ ให้เท่าๆกัน เอาอันสั้นมาโอบทางนี้เนาะให้มันเป็นโกคือแบบนี้เนาะทางกลางให้มันยาวขึ้นเดี๋ยวจะทางกลางให้มันยาวขึ้น อ่าทางข้างๆเราเอาอันสั้นๆนี่มาโอบเนาะอันสั้นบ่ต้องทิ้งเนาะอันสั้นเราก็เอามาโอบทาง โอบทางล่างนี้ให้มันเป็นคือกอหญ้าแบบนี้เดี๋ยวจะเด้อ แบบนี้ ไม่กว้านมันจะงามเนาะ เอาแต่อันยาวใส่ก็บ่งามมันอีกิ้วเนาะ มันกิ้วบนเฮาเอาเสียกหัดใส่แต่ อันยาวก็ได้ ต้องพิถีพิถันกับมันเนาะ บ่ว่าเฮ็ดอันใดเนาะเป็นเป็นเป็นงานฝีมือ งานฝีมือเราต้อง เฮ็ดให้มันเรียบร้อยมันดูดี บ่แม่นว่าเฮ็ดเอา อ่าปริมาณเนาะเราเฮ็ดให้มันมีคุณภาพเนาะ เรายังอีมีลูกค้า ป้าก็ ตอนแรกๆก็เฮ็ด ไปนำเข้าซะนั้นเนาะมื้อนี้พอเฮิงเข้าเราต้อง เรียกลูกค้าเนาะถ้าเราเฮ็ดดีนะส้นมันบ่เพียงกันเรามาหัดเอามันก็ บ่หัดแล้วมันก็อีหลุดเนาะ คันหน้าเราเฮ็ดอ่า มาตรฐานดีเฮ็ดอัน มีคุณภาพลูกค้าก็ติดใจเนาะเราก็อีได้มีลูกค้าประจำหมุนเวียนกันมาซื้อของเราตลอดเนาะ ป้าก็ มีลูกค้า หมุนเวียนกันมาตลอดเนาะ เดี๋ยวก็ร้านนั้นอ่าโทรมาจองเดี๋ยวก็ผู้นี้โทรมาจองคนที่เคยเอาไปใช้เบิ่งแล้วติดใจ ปีหนึ่ง ก็สั่ง ไปเพื่อกันมั้งคันบ่เพื่อก็ สั่งเทื่อเดียว สองมัดก็กุ้มไปเฮิ่งเนาะเอาเก็บไว้เฮิ่งๆเอาเอาเก็บไว้ดีๆเอาเนาะอย่าให้หนูกัดแล้วก็อย่าให้มันโดนโดนน้ำพ่นเนาะมันก็อีทนทานเนาะ นี่ เวลากวาดเราก็อ่า ตั้ง ตั้งปลายมันขึ้นเนาะมันยังอีบ่หักบ่มุนเนาะ เราอย่าเอาปลายมันลงอย่าเอาปลายมันจุ่มลงแบบนี้เนาะถ้าปลายมันจุ่มลงแบบแบบนี้มันก็อีหักได้เนาะ เราต้องเอา เข้าอัน ตั้งขึ้นไว้แบบนี้มันยังอีกุ้มดุนเนาะ วิธีการใส่ก็ได้เนาะคันเฮา บ่เก็บบ่ใส่บ่อัน ดูแลเข้าเข้ากะอีโพดอีเพไว้เนาะ ได้ยี่สิบอันแล้วอย่างเนาะ เว้าโดนแล้ว ยังบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งจักอันเที่ย บางคนก็อีว่าโอ้ยบ่เบิ่งมันเนาะพี่บ้าคนนี้เฮ็ดอันเว้าหลายว่าซั่นแต่ว่าก่อนที่อีเฮาอีเฮ็ดไม้กวาดเฮาก็ต้องมาจับ สนีไว้ก่อนเนาะพี่น้องเด้อ <laughs> คันเฮากลับอันทุกทุกคลิปนั้นป้าจับไว้แล้วจังมาเฮ็ดเนาะมันก็อีไหว อันคลิปนี้ป้าต้อง จับให้เบิ่งแล้วก็ได้เว้านำพี่นำน้องเนาะ เอาแล้วว่า มาเริ่มกันเลยเนาะนี่เดี๋ยวจะเดี๋ยวเราก็จับ เอาอันบงเฮาพานี่เฮานั่นไว้ซะนี่เนาะ เอามาลงไว้นี่ ปลายมันให้ปลายมันให้เฮาจงไว้เพียงนี้เนาะ แล้วเราก็พับเข้ามาพี่เรื่อยๆเนาะพับมาทางตัวเรา โค้งที่หนึ่งแบบนี้เดี๋ยว โค้งที่หนึ่งให้มันมานี้ ยังอยู่แบบนี้เนาะ โค้งที่หนึ่งอยู่แบบนี้ โค้งที่สองเอาไว้บนไม้นี่นี่ นี่โค้งที่สองเอามาโค้งที่สอง มาไว้บนไม้นี่ แล้วก็มาดึงเข้ามาวางนี้เนาะ ก็ใส่แล้วก็ดึง บางคลิปก็อีซัดเนาะบางคลิปก็บ่ซัดเด้อจ้ะเด้อห้าเบิ่งเอาโค้งที่หนึ่งเอาลงมาใต้ไม้นี่นี่นี่ โค้งที่สองเอาไว้บนนี่นี่ บีบไว้แล้วก็เอานิ้วนี้ปักมานี้ แล้วก็ดึงนี้ แล้วก็มาดึงเส้นนี้ โค้งที่หนึ่งลงมานี่ โค้งที่หนึ่งเอาลงมา เดี๋ยวเบิ่งฟังนี้เด้ สมมติว่า คนเบิ่งอยู่ทางนี้เนาะ ปากับอีกโค้งมา ทางที่หนึ่งมานี่นี่ลงมาทางล่าง ครั้งอันนี้ครั้งที่หนึ่งเอาลงมานี่ ครั้งที่สองเอาไว้บนนี่นี่ครั้งที่สองเอาไว้บนนี้แล้วก็ นี่ดึงมานี่ เอาดอกหญ้าใส่ แล้วก็มาดึงส้นทางแถวนี้ขึ้นมานี่ ดึงส้นล่างนี่ แล้วก็ส้นยาวเอาไว้ข้างบนเนาะข้างบนนี้เนาะ ครั้งที่หนึ่งลงมาข้างล่าง ครั้งที่สองอยู่บนแบบนี้ เอฟ ซี บางคนว่า อ่าโค้งที่หนึ่งจังใดโค้งที่สองจังใดป้าว่าซั่น เราก็เบิ่งปลายมันให้เท่าๆกันไว้เนาะ ด้านบ่เท่าเราก็ยับลงมา โค้งที่หนึ่งขึ้นมาอีก โค้งที่สอง เห็นแบบนี้ตลอดเลยจ้ะ เอานี่ใส่ ดอกหญ้าใส่แล้วก็ดึงแบบนี้ ดึงมาแบบนี้ ให้เส้นนี้มันลดกันมาแบบนี้ เห็นบ่จ้ะ เส้นแรกเขาโค้งไปเนาะ มันมาแบบนี้เลยจ้ะ มันเป็นลักษณะนี้ มันก็อีแน่นเปียเลยจ้ะแน่น หนึ่งสอง ตามมุนเอาแบบนี้ มันก็ตรงกันมาจะนี้ตลอด แล้วก็โค้ง เบิ่งทันบ่น้อพี่น้อง ผู้ที่เข้ามาใหม่ <laughs> มาเบิ่งเอาเด้อแต่ละคลิปบางเที่ยบางคลิปก็บ่ชัดบางคลิปก็ไวไปเนาะป้าฟ้าวเนาะเพราะว่า ฟ้าวเฮ็ด ย้อนว่าลูกค้าสั่ง นี่ก็อีได้ส่งไปหนองบัวลำภู คันมื้อนี้แดดดีก็อีได้ส่งมื้ออื่นเนาะ ไปอำเภอศรีบุญเรือง ไปหาแม่ใหญ่ แม่ใหญ่หยังก็ บัวทองโคตรสุวรรณเพิ่นสั่งมาโดนแล้วตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษาเนาะ เราด้ามมันบ่แห้งพี่น้องเอ้ยด้ามบ่แห้งป้าก็บ่อยากเฮ็ด เพราะว่ามันอีไปขึ้นหลาเนาะคันบ่แห้งอะ ต้องอยากให้มันแห้งแดแล้วก็ค่าส่งมันแพงเนาะมันหนักเนาะ คันเรา เอาไม้สดเฮ็ดก็เฮ็ดได้เฮ็ดได้จังเนาะแต่ว่า ค่าส่งมันอีแพงเนาะมันหนักไม้มันยังหนาอยู่เนาะไม้มันมีความชื้น แต่ว่า มันก็อีตกแพงไปเนาะ คันแม่น ไม้แห้งมันก็บ่หนักหลายเนาะ ก็ค่าส่งก็อีลดลงมาเด้เนาะ นี่จับเด้อนี่เด้อ เนี่ยมันห้อยงอขึ้นอีกนะ อ้อมมาของพี่แล้วเราก็มาสอดเข้านี้ก็ได้ เฮ็ดได้หลายอย่างเนาะ เสียกเขาสั้นเนาะ เสียกสั้นแล้วเราก็เฮ็ดมาแบบนี้ก็ได้เนาะ เสียกสั้นเราเอาโค้งมา แบบนี้แล้วก็มาแยกอันนี้ก็ได้ เฮ็ดได้ ทุกอย่างทุกรูปแบบแต่ว่ามันก็ลายเดียวกันเนาะ เชือกสั้นแล้วเราก็แย่เอาก็ได้ นี่จับตูดขึ้นไปเลย จากอันละเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้เดี๋ยวแม่งเดียว เดี๋ยวแล้วพี่น้อง ใส่มีคิดตุ๊กก่อน ไว้เอานั่นมาก่อน มีดอยู่ใส่เนาะ งามบ่พี่น้อง แล้วก็มาบักนี้ไว้กันบ่ให้มันรูดมาเนาะ เสียบนี้มากันนี้ ส่วนมันที่เหลืออยู่เราก็เก็บเนาะเราเก็บออกเนาะ เก็บให้มันเหลืออยู่ประมาณนี้เนาะเนาะเสียกเราก็อีหอดรวบเบิดพอดี โอ้ปลายกระทึกเตะอันนี้ สุดพอดี สุดเสียกพอดีเลย แน่น เน้นหน้าดีพี่น้อง อันปลายมันที่มันบางๆนี้คือไว้เอาไว้กวาดไว้เย็นเนาะ บางคนเขาก็ตัดออกเนาะ อันที่ป้าเอา อันสั้นโอกมันก็อีอยู่ห่างพอดีเพียงนี้เนาะอย่างเนี้ย เวลาทางนี้มันเฮี้ยนไปมันก็อีเลียอยู่บนนี้เนาะ มันอีบรุดจ้ะ เน้นดี สำหรับคลิปนี้ป้าก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ เป็นไพ่เบิ่งแล้วสังเกตเบิ่งว่า มันบ่เข้าใจบ่งได้ส่วนนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาถามป้าได้เด้อจ้ะป้ายินดีตอนเอ่อตอบรับทุกคอมเมนต์เนาะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ป้าจากคนละหนึ่งไลค์เด้อจ้ะเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดให้ป้าแด้จ้ะ กัน บ่รู้ว่าอีเฮ็ดจั่งใดเนาะคันว่าเบิ่งบ่ชัดป้าเอ้ยซากว่านี้แด่ก็บอกมาเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้ป้าขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าพอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย